สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย มื้อนี้นะคะทั้งช่องเฮาจะพามาตามสูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะ ของเซียนสมุทรสาคร ในงวดวันพุธนะคะที่ 11 มกราคม ปีพ.ศ. 2566 นี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ เลขของเซียนสมุทรสาครเฮานะคะ ก่อนอื่นก็จะมาให้เบิ่งก่อนนะคะ ว่าเลขของเซียนเฮา เข้าจังใดแน่เนาะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขเซียนสมุทรสาครเฮางวดที่ผ่านมาก็บ่เฮ็ดให้แฟนช่องเฮาผิดหวังคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนี่เข้าดีนะคะท่านผู้ชม เข้าตั้งแต่ น้อยเฉพาะกิจ มาเลยนะคะ ไปจนฮอด หวย ลาว กันเลยนะคะสำหรับ เลขเซียนสมุทรสาครนะคะ แต่ว่าสำหรับเลขจับคู่เนาะคะท่านผู้ชม ที่เข้าจังๆนะคะ คือ 1661 ตัวนี้นะคะ ห้าน้อยพิเศษนะคะ เลขเซียนกะมาจังๆนะคะ สำหรับเลขบนเนาะคะออก 361 นะคะ เลขที่เซียนจัดให้กัน 1661 เป็นตัวเน้นนำนะคะ เพิ่นเน้นให้หน่อยๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะที่เลขของเซียนเข้าจังๆเลยนะคะ คือเลข 0770 ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม ก็มาจังๆเลยนะคะสำหรับเลขเซียนสมุทรสาครเฮาเนาะค่ะ แล้วก็ สำหรับหวยลาวพัฒนานะคะ เลขจับคู่กับเฉียดฉิวไปแต้มเดียวอีกแล้วเนาะค่ะที่เซียนจัดให้คือ 3773 ตัวนี้นะคะ เลขกลับมา 63 เนาะค่ะสำหรับหวยลาวพัฒนานะคะ สำหรับมื้อวันพุธที่ 11 นี้นะคะเฮาก็ได้นัดหมายกับเซียนไว้แล้วนะคะ ว่าจะลงตัวเลขแนวทางดีๆให้ FC แฟนช่องเฮาได้พิจารณากันคือเก่าเนาะค่ะสำหรับสูตรหวยรายวันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใด ก็เชิญ FC แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟัง จากปากของเซียน ให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีนัดหมายกันลงหวยรายวันให้ FC แฟนช่องเราได้พิจารณากันเหมือนเดิมนะคะเซียน
ครับ
ค่ะ หลังจากงวดที่ผ่านมานะเซียน เลขของเซียนก็แตกปังๆเหมือนเดิมนะคะสำหรับฮานอยนะคะเซียนเข้ารัวๆเลยค่ะ งวดนี้ก็มาตามแนวทางใหม่นะคะ ว่าจะไปถึงลาวไหมนะคะ วันนี้ ค่ะ ก็เริ่มต้นที่เลขวิ่งก่อนเลยนะคะเซียน
ครับ
ค่ะ
วิ่ง5 6
มี5 มี 6มี7มี8ค่ะ4ตัวนะคะเซียน
7 8 จับคู่ก็มี ครับ มี05
มี05ค่ะ
15
15ค่ะ
75
75ค่ะ
85
85ค่ะ
65
65
67
67ค่ะ
97
97ค่ะ
87
87ค่ะ
สามตัวก็มี579
3ตัวมี5 7 9ค่ะ
658
6 5 8ค่ะ
785
7 8 5ค่ะ
905
9 0 5ค่ะ
มีซ้ำนี้นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเน้นให้ FC เรานะคะ สำหรับเลขเซียนสมุทรสาครในวันนี้นะคะก็จัดให้น้อยๆเน้นๆเหมือนเดิมนะคะเป็นสูตรนี้เป็นสูตรรวมเหมือนเดิมนะคะเซียน
ครับ ครับ
ค่ะเล่นได้ทุกลาวทุกฮานอยในสูตรเดียวกันนะคะ เซียนคัดกองออกมาแล้วก็ได้8ชุด8หางนะคะสำหรับงวดนี้ค่ะ เลขวิ่งเลขติดมี5มี6มี7มี8นะคะ แล้วก็เลขจับคู่
ครับ
มี05 15 75 87 85 65 67 97ครบไหมคะเซียนเลข2ตัว
ครับ
ค่ะแล้วก็เลข3ตัวมี4ชุด4หางนะคะ
ครับ
คือ5 7 9 6 5 8 7 8 5แล้วก็905ถูกต้องไหมคะเซียน
ครับ
ค่ะ ทีนี้ก็เน้นให้ FC เราหน่อยค่ะว่า ชอบตัวไหนมากงวดนี้เด่นตัวไหนคะ หรือว่าชอบเท่ากัน
เอา 6 6 8 5เอา658
เน้นไปที่658นะคะ
658แล้วก็905
แล้วก็905ค่ะ
3ตัวโอ2ตัวก็เน้น 05
ค่ะเน้นไปที่05ค่ะ
แล้วก็75
แล้วก็75ค่ะ
79
97นะคะเซียน
97
แล้วก็97ค่ะ
เน้นเท่านี้ก็
ค่ะ เลข
ไม่รู้จะเน้นตัวไหนตรง
ค่ะ
ตัวเลขไม่ตรง
คัดออกมาเน้นๆแล้วนะคะเซียน สำหรับงวดนี้เซียนเน้นให้3หางคือ05
ครับ
75แล้วก็97นะคะ แล้วก็เลข3ตัวมี658กับ905ถูกต้องนะคะเซียน
ครับ
ค่ะสำหรับงวดวันพุธนี้ก็ขอให้เลขแตกปังๆยกช่อง ไปถึงลาวพัฒนากันเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเซียนก็ให้เซียนอวยพรให้ FC แฟนช่องเราหน่อยค่ะให้แรงใจกันหน่อยค่ะเซียน
ครับขอให้ FC ของโซ่แพรพารวย มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆเงินทองไหลมาเทมานะครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะเซียนขอให้คำอวยพรของเซียนเป็นจริงนะคะขอให้ทุกคนโชคโชคหมานๆกับเซียนค่ะสุดท้ายก็ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนมาแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะเซียนขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะคะของเซียนสมุทรสาคร ในงวดวันพุธที่11นี่นะคะท่านผู้ชม ที่เซียนจัดให้มากกะหน่อยๆเน้นๆนะคะ เลข2ตัวของเซียนจัดให้กะ8ชุด8หางนะคะ มี05 15 75 87 85 65 67แล้วก็97นะคะเซียนเพิ่นก็เน้นให้3ชุด3หางนะคะคือ05 75แล้วก็97นะคะท่านผู้ชม เลข3ตัวที่เซียนจัดให้ในงวดนี้นะคะ กะ4ชุด4หางนะคะเพิ่นคัดกรองออกมาได้4ชุดนะคะ มี5 7 9เนาะค่ะ6 5 8 7 8 5แล้วก็905นะคะ เซียนเพิ่นเน้นไปให้ที่6 5 8กับ905นะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ตัวเลขของเซียนสมุทรสาครเฮาเนาะค่ะผู้ใดที่มักที่ชอบเนาะค่ะตัวเลขกับเซียนก็หยิบจับไปพิจารณาไปลงทุนได้เลยนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ ขอเน้นย้ำเนาะค่ะว่าตัวเลขทุกตัวก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณานะคะตัวเลขทุกตัวมีเข้าได้หลุดได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเด้อสุดท้ายก็ขออวยพรเนาะค่ะให้ FC แฟนช่องเฮา มีโชคมีชัยนะคะโชคโชคหมันๆกันสุขุสุคนค่ะสวัสดีค่ะ